การที่ชีวิตของเราจะปลอดจากภัยทั้งหลายในสังสารวัตนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญบารมียึดอภรตนตรัยนเป็นสรรณนะมันตรึกระลึกนึกถึงบุญนึกถึงพระรตนะตรัยอยู่เสมอเสมอ และควรปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในและนำความรู้ที่เกิดจากการเข้าถึงไปทำหน้าที่พุนนำบุญยอดกัละยาณมิตรเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลกเพราะนี่คือหัวใจของนักสร้างบารมีหากพวกเราทุกคนเป็นผู้ที่เอาจริงในการปฏิบัติธรรมและเผยแผ่ธรรมะชีวิตย่อมจะคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนากันนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอินสูตรความว่าบุคคลผู้มีจิตเบิกบานผ่องใสเป็นผู้มีศรัทธาให้ทานด้วยโภทัพย์ทั้งหลายที่ได้มาโดยชอบธรรมแม้จะอยู่ครองเรือน ย่อมเป็นผู้ยึดถือชัยชนะไว้ได้ในโลกทั้งสองคือประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในสัมปรายพภพในชีวิตการครองเรือนมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากมายตั้งแต่สามีต้องดูแลภรรยาหรือภรรยาตั้งเอาใจใส่บำรุงสามีเมื่อมีลูก ก็ต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโตให้มีความเป็นอยู่และการศึกษาที่ดีฉะนั้นจึงย้ำเป็นต้องทำงานกันอย่างหามรุ่งหามคำ่ำชนิดที่เรียกว่ากลางคืนเป็นควรกลางวันเป็นไฟทรัพย์ที่ได้มาก็เป็นทรัพย์ที่สุดจริตบ้างไม่สุดจริตบ้าง เพราะบางทีศีลบางข้อก็ขาดตกบกพร่องไปแม้มีทรัพย์แล้วก็ยังต้องห่วงกังวลกับการเก็บรักษาไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเรือกสวนไรนาะรัดลาบ้านช่องหรือทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้สิ่งเหล่านี้แม้จะอำนวยประโยชน์ให้แต่ก็เป็นเครื่องกังวล และก็อาจเป็นทางมาแห่งภัยร้ายต่างๆมากมายมีแล้วก็ใช่ว่าจะนำความสุขมาให้อย่างเดียวแต่ตั้งคอยเป็นทุกข์ใจในการดูแลปกปักรักษาถ้าหากเราดูแลรักษาไม่ดีก็อาจถูกโจรขโมยหรือถูกจี้ปล้นเอาทรัพย์สมบัติไปบ้างบางทีก็อาจจะเกิดไฟไหม้บ้าง ความกังวลใน,นภาระหนักๆทั้งเรื่องปัญหาภายในครอบครัวและเรื่องต้องสแสวงหาทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ทำให้จิตใจเศร้าหมองงุดหยิดขุ่นมัวง่ายแล้วกาที่จะมานั่งธรรมาก็มีน้อยการทำใจหยุดใจนิ่งอย่างจริงจังจึงทำได้ยากเพราะมีสิ่งที่จะต้องเป็นห่วงเป็นกังวลทำให้ใจฟุ้งซ่าน อยู่เรื่อยๆในาก,การดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เป็นช่วงเวลาที่สั้นมากและก็มีเวลาจำกัดเพียงน้อยนิดเท่านั้นฉะนั้นจึงต้องฉลาดในการใช้ชีวิตอย่าสแสวงหาแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวแต่ควรแสวงหาบุญกุศลด้วยและเมื่อตั้งใจจะทำบุญก็จำเป็นที่จะต้อง รู้จักแสวงหาบุญยเขตคือทำไม่ถูกเนื้อนาบุญแม้ลงทุนน้อยแต่ได้ผลมากแต่ลงทุนมากก็ได้บุญมากทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ศักแต่ว่าทำเท่านั้นนะจ๊ะและการเลือกให้กับเนื้อนาบุญนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ เหมือนการหว่านข้าวกล้าลงไปในนาดีเมื่อดินดีปุ๋ยดีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ผลที่ได้ย่อมเจริญงอกงามไพ้บูรณ์นำความพึงพอใจนะ่มาให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของข้อนี้ฉันใดผลบุญจะเกิดจากการให้ทานในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยมก็ฉันนั้นเหมือนกัน เือยย่ามีพรานิสงอันไพ่บู์ในสมัยพุทธกาลปริพาจกวัชโคตรซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนามีความสงสัยเกี่ยวกับการทำบุญในพระพุทธศาสนาเราได้ยินมาว่าถ้าอยากได้บุญมากต้องมาทำบุญในพระพุทธศาสนาเท่านั้นจึงตัดสินใจชักชวนสาวกของตน ไดเก้าเฝ้าพระผู้มีประภาคเจ้าแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระโคโดมผู้จเจริญข้าพระองค์ได้ยินมาว่าโระองค์ตรัสว่าทานควรให้แก่เราเท่าน,นั้นไม่ควรให้แก่คนอื่นๆควรให้แก่สาวกของเราเท่าน,นั้นไม่ควรให้แก่สาวกของคนอื่นๆทานที่ให้แก่เราเท่าน,นั้นมีผลมาก ให้แก่คนอื่นๆไม่มีผลมากให้แก่สาวกของเราท่านั้นมีผลมากให้แก่สาวกของคนอื่นๆไม่มีผลมากก็แต่พระโคโดมพุทเจริญชนเหล่านั้นกล่าวตามถ้อยคาที่พระโคโดมพุทเจริญตรัสไว้จริงหรือเขาไม่ได้ใส่ความพละโคโดมพุทเจริญดีเรื่องอันไม่จริงหรือความจริงบุคคลพุทงนะ่ะ ไม่ประสงค์จะใส่ความและโคดมบุจเรเลยขอพระองค์ได้โปรดแก้ข้อสงสัยแก่พวกข้าพโลดิเิดเพระผู้มีภาคเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่าปริพาชกท่านนี้เป็นบัณฑิตมีปัญญาอุตสาห์มาสอบถามเพราะต้องการรู้ว่าเนื้อนาบุญที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร จึงตรัสตอบว่าดูก่อนพระชาจนหล่อนนั้นไม่ได้กล่าวตามคำที่เรากล่าวอันที่จริงชหล่อนนั้นใส่ความเราด้วยเรื่องอันไม่เป็นจริงดูก่อนพระชาผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายต่อคนสามคนทำร้ายต่อคนถึงสามคนคือทำอันตรายต่อบุญของทาย,ยก ทำอันตรายต่อลาบความปฏิกขาหกแม้ตัวของผู้นั้นเองก็ชื่อว่ามุ่งหน้าต่อการถูกขุดรากคือความดีและมุ่งหน้าต่อการถูกประหารคือตายจากคุณธรรมความดีดูก่อนว่าชะผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายต่อคนสามคน ทำร้ายต่อคนสามคนเราตถาคตกล่าวเช่นนี้ต่างหากดูก่อนวัาชาแม่สัตว์ทั้งหลายจะอยู่ในหลุมสโสโครกหรือท่อสโสโครกผู้ใดเทน้ำล้างหม้อก,ก็ดีน้ำล้างภาชนะก็ดีลงมาในหลุมหรือท่อสโสโครกนั้นโดยเจตนาสัตว์นั้นได้เลี้ยงชีพเราตถาคต ยังกล่าวว่าเป็นทางไม้แห่งบุญมันจะเป็นต้องพูดถึงในหมู่มนุษย์เลยดูก่อนวัชชาทานที่ให้แก่ผู้มีศีลมีผลมากส่วนการให้ในผู้ทุศีลไม่เป็นอย่างนั้นเพราะผู้มีศีลน,นั้นเป็นผู้ละองค์ห้าอีกทั้งประกอบด้วยองค์ห้าคือ ละกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทจากกุจจะและวิจิกิฉาผู้มีศีลเป็นผู้ละองห้านี้ประกอบด้วยองค์ห้าคือละกอบด้วยศีลขันสมาธิขันปัญญาขันวิมุตขันและวิมุตติญาณทัศนขันอันเป็นเสขะ ผู้มีศีลเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์ห้านี้เราจะถาคตกล่าวว่าทานที่ให้ในผู้มีศีลทีละองค์หและประกอบด้วยองค์ห้าอย่างนี้มีผลมากในโคโตัวเมียทั้งหลายโคซึ่งเป็นลูกของโคโตัวเมียนัน้นได้รับการฝึกดีแล้วเป็นโคงานฝีเท้าดีใช้งานหนักได้สารพัด ก็หาได้คำนึงถึงสีของมันไม่ในหมู่มนุษย์ก็เช่นกันชนชาติใดชาติหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชาติกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรหรือจันทานบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้วมีวัตระอันดีตั้งยนในธรรมถึงพร้อมได้ศีลพูดวาจาสัตว์มีใจประกอบด้วยหหริโอตป,ปะ ละชาตและมรณะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ลงภาระหนักได้แล้วมีความปลอดโปรง่งไม่มีอาสวะถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวงดับกิเลสได้เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นทักษิณาทานที่ให้ในบุคคลนั้นอันเป็นเนื้อนาที่ปราศจากโทษย่อมมีผลภัยบูรณ มีผลยิ่งใหญ่ไปสานส่วนผู้ที่ไม่เดชสดับไม่รู้จักบุญญาเขตคือเนื้อนาบุญอัเลิศให้ทานภายนอกบุญญาเขตไม่เข้าใกล้สัตบุรุษทั้งหลายบุญที่ทำใบย่อมมีอันิสงเพียงเล็กน้อยชนเราไดมีศรัทธามั่นคงเลื่อมใสไม่คลอนแคลนในพระรตนาตรายัย จนเหล่านั้นย่อมไปสู่เทวโลกและย่อมได้บรรลุพระนิพพานตามลำดับปริพาจากฟังแล้วก็เกิดความเพิ่มปิติในธรรมและก็มีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธองค์ตดกล่าวยกย่องสรรเสริญพระพุทธคุณเป็นอันมากนี่ก็เป็นหลักวิชาที่ช่วยในการตัดสินใจทำทานของพวกเรา ว่าหากจะทำบุญทั้งทีควรทำอย่างไรถึงจะได้บุญมากที่สุดไห้สมกับความเหนื่อยยากลำบากที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อแสวงหาทรัพย์มาทำบุญทรัพย์นั้นจะได้เกิดประโยชน์ใหญ่ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเพราะฉะนั้นการจะทำความดีอะไรนะ ก็ต้องศึกษาหลักวิชาให้ดีนะจ๊ะถ้าไม่รู้หลักก็ได้ผลไม่เต็มที่เพราะต้องมัวลองผิดลองถูกกันเรื่อยไปแต่ชีวิตของเราสั้นเกินกว่าที่จะไปลองผิดลองถูกและเราก็โชคดีที่ได้รู้หลักวิชาจากพระบรมศาสดาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดอีกต่อไป ให้ทำให้ถูกหลักวิชาทำบุญใี้ถูกเนื้อนาบุญถูกทักิในใจบุคคลชีวิตของเราก็จะได้เจริญร,รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเมอบุญบารามีของเราเต็มเปี่ยมเราก็จะได้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพสมบัติและคุณสมบัติแล้วเราก็จะได้เป็นที่พึ่งให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทำหน้าที่ชักชวนมหาชน ก็สู่กระแสแห่งธรรมเป็นยอดกัลยาณมิตรให้แก่ชาวโลกให้ชาวโลกได้หันมานับถือพระรัตนตรัยและได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในชีวิตในสังสารวัตของเขาก็จะได้ปลอดภัยและก็มีมรรคผลนิพพานเป็นที่ไปกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนมามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาว ได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอทมายรเจดี จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเถิท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนามหาธรรมกายเจ